ออกมาเอาอะไร อันนี้ตัวใหญ่
มีไข่นะ
ระวัง
ดูให้
ต้องดูตัวไข่เหรอ
ปูไข่
เอาไข่ปลา ไข่ปลาริวกิว
ไม่ไข่ เอาเท่าไหร่คะ
สาม
โล380เอาโลไหมคะ
ปูม้าเนื้อไข่ แล้วอันนี้อะไรไอ
อันนี้แค่ตัวเล็กค่ะ
อ๋อตัวเล็ก
ใช่ค่ะ
เท่าไหร่ครับ เอาเมื่อกี้บอกโล450ค่ะ
เออ
เนี่ยเหรอ
เออ แต่มันหาตัวที่มันสลบได้ไหมอ่ะ หาที่มัน ดิ้นเดวๆอยู่
เพื่อนภาษาอังกฤษอะไรไม่รู้ And dry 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 seafood.
ทีนี้หนักแล้วอ่ะ
อันนี้ครึ่งโล1,000ได้ป่ะครับ ครึ่งโลอันนี้เนาะลองกัน ไปลองชิมดูไม่เคยกิน ครึ่งโลนี่มันกี่ตัวประมาณ
เดินไม่ทันโอมา
อะไรนี่จ๊ะ
เอาน้ำจิ้มซีฟู้ดไปด้วยไหมป๊า
เดี๋ยวค่อยมาเอาไปที่เขาก่อนก็ได้
เออเออ
แล้วเธอเอาพวกไอ้นี่
เอาแล้วเอาแล้ว ชุดเซ็ตมันเดี๋ยวค่อยมาเอาเพิ่มน้ำจิ้ม ปูที่แกะแล้วนะก้ามปู
ไม่ครับรอแม่ เนี่ยไม่มีดีเนี่ยตัวเล็กๆที่สุดเลย
ค่อยมาซื้อน้ำจิ้มกัน หอยนางรมก็จัดเซตนะคะ เซตหนึ่งก็160 บาทรวมน้ำจิ้มด้วย คือปูมันแกะเชือกออกเอง
มาจ้า
เอายายคนนี้ เพื่อนหนีนี่มาชน ไปซอย
แล้วไปตรงไหน
ก็บอกว่าไปซอยซ้ายมือข้างหลังนี่ นี่ไหมเออ
ตรงเนี้ยมันไม่ได้
ได้ฉันถามร้านนี้แล้วเพราะว่าเขาขายกุ้งกัน
ไปข้างหลังเนี่ย
เออ นี่แหละ ไปซอยนี้
นี่ยายคนนี้จะ
แกไลฟ์สด
Make clam chowder. Clam chowder.
อันนี้ซอยเราก็จะไปให้เขา ทำให้นะเขาก็จะคิดเป็นกิโลนะคะ
มัน4 โลแล้วนะ
นี่เขาก็จะทำ เดี๋ยวป้าถามเขาก่อน นึ่งย่างเริ่มต้น30นะคะทุกคนเราซื้อของมาเราก็จะให้เขา เออ ไม่พาโอมามานั่งตรงนี้ ป้าเข้าตรงนี้
ที่อยากนึ่งย่าง แล้วไปกินที่บ้าน
ไปเข้าไป แต่มันมีที่นั่งได้นะวันหลังก็มา เอออ่ะอันนี้ย่าง
ได้ แต่กุ้งนะ นี่กุ้ง
อ่า
ลวกก็ได้
อ่ะแล้วแต่พี่ อยากเป็นแล้วอันนี้ปูก็นึ่งใช่ไหม อ่ะ
อืมปูนึ่ง แล้วหอยแครงอีกอะ
เออหอยแครง
ลวก
เป็นลวกเนาะ
ลวก ครับ
จ้ะ
อันนี้ไม่มีอะไรแล้วนะ
ไม่ต้องเลือดมากก็ได้ค่ะพี่หอยแครง
เออพอดีพอดี
ค่ะ
ครับ
อันนี้เขาก็จะรับมีน้ำจิ้มให้ด้วย น้ำจิ้มซีฟู้ด เขาจะรับทำ กิโลละ30 บาทนะคะเขาก็จะทำตรงโน้นเขาจะไปคิด ชั่งกิโลให้เรา
ครึ่งโล20 โล 30
โล 20เพราะว่าเขาก็ต้องเอาน้อยน้อยแพงกว่า
ให้เด็กผมป้าพอแล้วป้าจะกินกินแต่เนื้ออย่างเดียว
อ่ะแค่นั้นนะคะ